สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ลุงกับป้ากลับมาที่ ไร่สีเทพ วันนี้เป็นวันมาฆบูชา ซึ่ง พระจันทร์ก็จะเต็มดวงอย่างเงี้ยนะครับ มาฆบูชา หมายถึงวันที่ มี เอหิภิกษุ คือพระภิกษุซึ่งพระพุทธเจ้าทรงบวชให้ มาประชุม คือมามาหาพระพุทธเจ้าเนี่ยนะเพื่อฟังธรรมและเทศนา โดยไม่ได้นัดหมายนะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป เป็นที่อัศจรรย์ใจ ที่ลุงพูดและจิ้งจกก็ร้องนะเนี่ยที่เนี่ย นะครับ เป็นเหตุการณ์ที่ปาฏิหาริย์แปลกมากนะครับ วันหนึ่งนะครับ เป็นวันสำคัญของทางพระพุทธศาสนา ลุงก็อาศัยคลิปนี้อัดให้เราดูนะครับ ความสำคัญของวันนี้นะ บรรยากาศในไร่ของลุงเป็นอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวลุงนั่งพักสักครู่หนึ่ง เพราะว่า ก่อนกลางวันเนี่ยทำงานหนักไปซ่อมท่อน้ำ ซึ่งชำรุดเนื่องจากว่า ถูกไฟป่า มาจากภูเขาเนี่ยภูเขานะ ลามลงมาแล้วก็เข้ามาในไร่ลุงนะ เพราะลมแรงมาก แนวกันไฟเนี่ยเอาไม่อยู่ ต้อง ขยายแนวกันไฟใหม่ในปีหน้าให้มันกว้างกว่าเดิมหน่อยนะครับ ถึงจะเอาอยู่ ลมแรงมาก เอ่อท่อน้ำเสียหายหลายจุด รั่วนะครับ เพราะว่าหลอมละลายมันท่อ พี วี ซี ลุงก็ทำการเปลี่ยนแต่พรุ่งนี้จะต้อง เอ่อเปลี่ยนอีกสักครึ่งวันนะครับมันถึงจะเสร็จทำงานต่ออีกหน่อย ก็คงจะเสร็จละ ถ้าไม่เสร็จก็ ก็ทำแค่ไหนก็เท่านั้นแหละนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์หมดแล้วที่เตรียมมาเนี่ยไม่พอ เห็นไหมครับเนี่ยไม่อยากให้เสียบรรยากาศดูพระจันทร์ดีกว่า พระจันทร์สวยวันมาฆบูชา เดี๋ยวลุงก็จะ กลับเข้าไปในห้องทำความสะอาด ทำความสะอาดบ้านและห้องนอนนะ อ่าแล้วก็สวดมนต์นั่งสมาธิในวันสำคัญเช่นนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน ประสบความสุขความเจริญนะ เนื่องจาก วันมาฆบูชา ก็สวดมนต์ก่อนนอนนะครับ บางท่านก็ไปเวียนเทียนก็แล้วแต่ ลุงอยู่ในป่าลุงไม่ได้ไปเวียนเทียนลุงก็มานั่ง ซึมซับบรรยากาศระลึกถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอย่างนี้ไปไปก่อนแล้วกันนะ อืม เราก็สวดมนต์ภาวนาไปเรื่อยๆ สวัสดีครับ